คู่จิ้นที่ชาวเน็ตเชียร์ให้เป็นคู่จริง งานนี้จะไม่ให้แฟนๆจิกหมอนขาดได้ยังไง เพราะภาพที่ออกมามันเรียวมากนายใบเฟิร์น นอกจอก็สนิทกันมาก เอ็นดูความใบเฟิร์นซุบลงตรงหลังนาย ยิ้มสดใส ทั้งคู่เคมีเข้ากันมากสุดๆ มีโมเมนต์มาเสิร์ฟแฟนๆอีกแล้วสำหรับคู่จิ้นอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พระเอกสุดหล่อนายณภัทรกับความน่ารักในกองละครสร้อยสบันงา หลังจากห่างหายไปหลายเดือนและกลับมาถ่ายทำกันอีกครั้งงานนี้บอกเลยแฟนๆฟินกันหนักมากจากคอมเมนต์เหล่านี้ทั้งไทยและอินเตอร์ โดยพระเอกนายณภัทรได้โพสต์ภาพคู่กับใบเฟิร์นซึ่งไม่ใช่แค่รูปสองรูป โพสต์ทีเดียวรัวๆ5กันถึง5ช็อตกันเลยทีเดียวคอมเมนต์ที่เราบรรดาแฟนคลับต่างกระจายคอมเมนต์คือเปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้ไหมอ่ะเป็นแฟนกันเถอะอุ้ยน่ารักจิ้นหนักมากอุ้ยน่ารักที่สุดจ้า